สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัวนี้ครับ fiil CC Pro ทู ตัวนี้ก็เป็นหูฟัง Truless ตัวท็อปที่สุดของแบรนด์ fiil เลยนะครับผมก็เพิ่งออกกันมาละตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ มีบวกลบนิดหน่อย ซึ่งอันนี้ผมลองมาแล้วต้องบอกว่าประทับใจมากเลยนะครับ คือเขาครบมากๆเลยนะครับ เสียงดีเบสดี มี Hi-Res มี LDAC มีตัดเสียงรบกวนด้วย มีโหมดเกมด้วย คือมันแบบมันครบจริงๆ ก็เลยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันเลยนะครับว่าตัวนี้เขาทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มจากงานดีไซน์ของเขาก่อนนะครับ ถ้าใครเคยใช้ตัวซีรีส์ ซี ซี นะครับ ก็จะคุ้นเคยกับงานดีไซน์ของตัวนี้ดีนะครับ ตัวเคสจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะ แล้วก็วิธีหยิบหูฟังออกจากเคสคือเจ๋งมาก คือเป็นแบบเขาเรียกว่าไงเดี๋ยวเป็นจุดเด่นของซีรีส์นี้เลยนะครับ วิธีการนะครับคือนี่ครับสไลด์ขึ้นมา แบบนี้ อ่ะแล้วก็หยิบ ออกมาได้สองข้างนี่นะครับ คือเขาจะเป็นแบบแม่เหล็กอะ แล้วก็สไลด์ไม่มีฝาไม่มีส่วนที่แบบต้องเคลื่อนไหว ข้อดีก็คือคุณไม่ต้องกลัวฝาเขาพังนะครับ ส่วนใครที่กลัวว่าเฮ้ยมันแบบนี้มันไม่มีฝาปิดหูฟังมันจะหล่นง่ายหรือเปล่า ผมเขย่าให้ดูนะว่ามันไม่หล่น เห็นไหมครับเนี่ยมันแน่นมากคนเนี่ยคือใช้งานทั่วไปไม่มีหล่นหายแน่นอนนะครับเนี่ยอันนี้แบบเป็นดีไซน์ที่แบบชอบมากๆเลย ตัวหูฟังก็จะเป็นดีไซน์แบบ in-ear นะครับ ตัวก้านจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สไตล์ตัวของยี่ห้อ fiil เลยเนี่ยแหละ ตัวเนี้ยครับ ตัวจุกมันเนี่ย ตรงเนี้ยจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะสำหรับคนหูเล็กๆ ใส่แล้วอาจจะเจ็บหูนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยบอกเลยว่าใส่สบายมากนะ เหมาะกับทรงหูผมมากๆเลย ผมเคยลองใส่แบบฟังเพลงเป็นแบบชั่วโมงแล้วสบายสบายหายห่วง แล้วตัวเนี้ยด้านในของเขาจะเห็นว่ามันมีแถบเซ็นเซอร์อยู่นะครับ คือตัว wearing detection นั่นเองนะครับ คือเวลาเราสมมุติเราใส่เราเปิดเพลงฟัง พอเราถอดปุ๊บเพลงจะหยุดเองเผื่อเราจะคุยกับคนอื่นหรืออะไรอย่างนี้นะครับ พอใส่ไปใหม่ปุ๊บเพลงเล่นอัตโนมัติ ส่วนด้านการกันน้ำตัวนี้ก็กันน้ำอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ก็คือกันพวกเหงื่ออะไรได้นะ ก็จริงๆเป็นหูฟังที่ออกแบบมาสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่เหมาะกับการไปออกกำลังกายอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะครับ ใช้ทั่วๆไปเดินทางไปทำงานอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน ส่วนการสั่งงานรุ่นนี้บอกเลยว่าครบครันมากๆ ตัวนี้เขาสั่งงานด้วยการ touch นะครับ ตำแหน่งที่ touch นะครับจะอยู่เนี่ยตรงนี้ครับ ตรงสันเนี่ยด้านบนตรงนี้ใช้การ touch เอา ซึ่งครบมากๆ ก็คือตัวเนี้ยเขาจะทำงานคู่กับแอปของเขาเองที่ชื่อว่า fiil Plus มีทั้ง Android และ iOS นะ เข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลย ติดตั้งเสร็จปุ๊บ เราเลือกรุ่นหูฟังให้ถูกต้องตัว fiil CC Pro ทู แล้วเราก็เชื่อมต่อหูฟังเข้ากับมือถือแค่นั้นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวแอปปุ๊บมันจะเจอหูฟังอัตโนมัติเลยนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยผมแนะนำมาด้านขวาสุดนะครับ แล้วข้างบนจะมีคำว่า Full Control Mode อยู่ผมแนะนำให้เปิดเลยนะครับ จะทำให้ตัวเนี้ย fiil ของเราเนี่ยครับสามารถควบคุมได้ครบมากๆเลยนะครับ ครบแค่ไหนก็คือทั้งสองข้างถ้าเราแตะสองทีเนี่ยจะเป็นการเล่นหยุดเพลงใช่ไหมแต่พอเป็นฝั่งซ้ายแตะหนึ่งทีเพิ่มเสียง แตะสามทีเป็นลดเสียง ส่วนทางขวา แตะหนึ่งทีเป็นการข้ามไปเพลงถัดไป ส่วนแตะสามทีจะเป็นการกลับมาเพลงก่อนหน้านะครับ อันนี้ครบแล้วก็ทั้งสองข้างมันจะขาดไปหนึ่งฟีเจอร์คือแตะสองทีใช่ไหมซึ่งตรงนี้ที่ยังไม่พูดถึงเมื่อกี้เพราะว่ามันตั้งค่าได้นะครับ มันจะเป็นตัวที่ไปเซตตัวระบบตัดเสียงรบกวนของเขานะครับ ซึ่งตัวนี้เขามีชื่อธุรกิจของเขาด้วยนะครับ เอ็ม เอ เอฟ ย่อมาจาก My Audio Filter นั่นเองนะครับ เพราะว่าเขามีตัวโหมดตัดเสียงรบกวนให้เลือก ไม่เรียกว่าโหมดตัดเสียงรบกวนดีกว่า คือมันยังไงดี คือทุกอันไม่ได้ตัดเสียงรบกวน แต่ว่ามันใช้แบบว่าฟีเจอร์คล้ายๆกันนะครับ มันจะมีทั้งหมด สี่ โหมดให้ใช้นะ สี่ โหมดมีอะไรบ้าง อันนี้ต้องใส่หูฟังมันถึงจะเปิดได้นะครับ อันแรกสุดเลยคือ เอ เอ็น ซี หรือ Active Noise Cancellation นั่นเองก็คือการตัดเสียงรบกวนจากภายนอกนะ อันนี้ตามสเปคเขาเลยเขาตัดเสียงรบกวนได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสอง เดซิเบลนะครับ ถือว่าทำได้โอเคนะครับสำหรับการใช้งานจริงว่าแบบผมก็ไปเดินแบบว่าขึ้น บี ที เอส นี่แหละก็ต้องมีการสลับสถานีสถานีอะไรด้วยนะครับ ที่ลองใช้ก็คือมันจะช่วยคือถ้าอยู่ในครัวขบวนนะครับก็ลดเสียงรบกวนไปได้ค่อนข้างเยอะ ถ้าเจอเสียงถนนก็อาจจะมีบ้างนะคือเป็นตัวที่แบบไม่ได้ตัดเสียงแบบเงียบสนิทเลยนะครับแต่ว่าเขาจะลดเสียงสิ่งแวดล้อมลงแบบเบามากๆ จนเราไม่ได้รู้สึกว่ามันรบกวนอะไรเราก็สามารถฟังเพลงได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเปิดเสียงดังเพื่อจะแข่งกับเสียงรบกวนเลย โหมดถัดมาคือตัว Open Mode นะ โหมดนี้เขาจะให้ระดับเสียงเหมือนเวลาเราไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ เปิดเนี้ยเราก็จะสามารถคุยกับคนอื่น หรือได้ยินเสียงสิ่งแวดล้อมเป็นแบบปกติเลย เหมาะเวลาเราแบบเอาไว้คุยกับคนอื่นแล้วยังไม่อยากถอดหูฟังนะ หรือว่าเดินถนนเราอยากจะฟังเสียงสิ่งแวดล้อมเผื่อมีใครตะโกนอะไรบีบตรงบีบแตรนู่นนั่นนี่เนาะเราจะได้แบบเออมีสมาธิกับสิ่งแวดล้อมได้ ถัดมาเป็นตัว Windy Mode นะครับ ตัวนี้เขาก็มีการตัดเสียงรบกวนนะ แต่จะเป็นการตัดเสียงรบกวนแบบเบาๆ เน้นเสียงลม และสุดท้าย Monitor Mode อันนี้เขาจะทำการขยายเสียงจากภายนอกเนี่ยให้ชัดเจนขึ้น มันจะอารมณ์เหมือนแบบเครื่องช่วยฟังอะทำให้เราได้ยินเสียงคนอื่นพูดเนี่ยชัดเจนขึ้น แล้วตัว เอ เอ็น ซี เนี่ยเขาจะมีตัว Environmental Noise Optimize นะครับ ตัวนี้เขาจะทำการอย่างแรกเนี่ยเขาจะ test ก่อนเลยการใส่หูฟังของเรานะ ว่าใส่หูฟังเราใส่กระชับแน่นหนาดีหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่แน่นเนี่ยเราก็ต้องขยับให้มันเข้าที่นิดนึงนะแบบประมาณนี้แต่ถ้าขยับยังไงก็ไม่ได้อีก ผมแนะนำว่าให้ลองเปลี่ยนตัวขนาดจุกหูฟังดูนะครับ ซึ่งตัวจุกเนี่ยเขาก็มีมาให้จากในกล่องนะ ลองเปลี่ยนไซส์ดู มันอาจจะใหญ่ไปหรือเล็กไปนั่นเองนะครับผม พอเข้าที่ปุ๊บเขาจะทำการฟังเสียงจากข้างนอกนะครับ อัตโนมัติ พอฟังเสร็จปุ๊บเขาก็ทำการจูนตัวระบบตัดเสียงรบกวนนะครับ ให้มันเหมาะสมกับระดับเสียงภายนอก เพื่อให้มันได้แบบประสบการณ์ใช้งานที่ดีที่สุดนะครับ อันนี้คือเจ๋งมากผมชอบนะครับ และที่ชอบที่สุดเลยนะคือตัวตัว fiil ของเขาเนี่ยครับ fiil cc pro ทู เนี่ยเขามีตัวที่ทำการแบบว่าปรับแรงดันภายในช่องหูอัตโนมัตินะครับทำให้เวลาเราใช้หูฟังตัวนี้แล้วเราเปิดตัวตัดเสียงรบกวนเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่าหูอื้อนะ อันนี้เจ๋ง ด้วยตัวที่เป็นแบบตัว เอ เอ็น ซี กับตัวปรับแรงดันเนี่ยใช่ไหมพอเขามีมาเขาก็เลยเพิ่มฟีเจอร์เข้ามาเป็นตัว Sleep Aid Mode ซึ่งเขาก็ทำหน้าที่แบบพวกตัดเสียงรบกวนอะไรแบบนี้ทำให้เราหลับสบายหลับสนิทมากขึ้นครับ แล้วการควบคุมยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเขายังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ คือแตะสี่ครั้ง อันนี้ต้องมาเปิดแยกนะ มันแยกเมนูกันอยู่นะ ซึ่งอันนี้ผมก็แอบขัดใจเล็กๆนะ ผมรู้สึกว่าเมนูมันควรจะอยู่ที่เดียวกัน ก็คือตัวนี้ครับเขาจะแตะสี่ครั้งจะเรียกตัวผู้ช่วยอัจฉริยะในมือถือของเราให้นะครับ Google Assistant หรือว่า Siri อะไรแบบนี้นะครับต่อมาเรามาดูกันเรื่องการเชื่อมต่อหูฟังตัวนี้กับมือถือบ้าง เพราะว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าทำมาได้ดีนะครับของเจ้าตัว fiil cc Pro ทู นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อกับมือถือเนี่ยเขาจะทำผ่านตัว Bluetooth ห้าจุดสาม เลยนะ ตัวนี้ใหม่มากๆ แล้วก็ถ้าเชื่อมกับมือถือ Android เนี่ย codec ที่ใช้ได้ครับ สูงสุดจะเป็นตัว LDAC เลยนะครับ ก็คือรองรับ Hires นั่นเอง แต่ถ้าเป็นฝั่ง iOS ก็จะเป็นตัว เอ เอ ซี นั่นเองนะครับแล้วเขาจะมีตัวนี้นะครับ ตัว Free Connection สองจุดศูนย์ คือตัวนี้เขาสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้ สอง เครื่องมาพร้อมกันเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถกดสลับเครื่องเชื่อมต่อแบบว่าเราต้องการฟังเสียงจากเครื่องไหนก็ได้นะครับ อันนี้เหมาะเลยนะถ้าสำหรับเนี่ยมีอุปกรณ์หลายๆชิ้นอย่างผมมีทั้งตัวมือถือ แล้วก็มีทั้งแท็บเล็ตใช่ไหมผมก็สามารถใช้หูฟังตัวเดียวคู่กันเลย แต่มีนิดนึงก็คือจะใช้งานโหมดนี้ครับเขาจะต้องปิดตัว LDAC นะครับ แล้วตัวนี้ในแอปเขาก็สามารถปรับระดับการ delay ของเสียงได้ด้วย สาม โหมดนะครับ ก็มีโหมดเพลง ตัวนี้เขาอาจจะแบบเน้นคุณภาพเสียงเป็นหลัก delay อาจจะเยอะหน่อยไม่มีปัญหาอะไร ก็มีโหมดหนังนะครับ ก็จะลดการ delay ลงมานะครับ เพื่อให้มัน sync ปากกับเสียงตรงได้ ส่วนคนที่เล่นเกมที่ต้องการการ delay น้อยๆเขาก็จะมีให้เลือกอีกโหมดหนึ่งนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเรามาคุยกันเรื่องคุณภาพเสียงของตัวนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เอาเรื่องเสียงจากไมโครโฟนหูฟังก่อนนะครับ หูฟังนี้เขาก็มีไมโครโฟนมา สอง ตัวนะ ก็คือตัวหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงก้นมันนะครับ จะเห็นเป็นรูๆอยู่ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็อยู่ด้านในหูนั่นเองนะครับ ผมก็เอาไว้สำหรับตัดเสียงรบกวนต่างๆนะครับ ก็เวลาคุยโทรศัพท์อะไรแบบนี้ ก็ทำให้เสียงพูดเราชัดขึ้นนะ ซึ่งอันนี้ผมก็ลองไปใช้มาแล้ว ทีมงานก็บอกว่ามันชัดอยู่นะพี่ โอเค ก็ไปฟังกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ครับอันนี้เป็นเสียงจากหูฟัง fiil CC Pro ทู นะครับ เป็นเสียงไมค์สนทนาของหูฟังนี่แหละ อันนี้ก็ใช้วิธีการบันทึกเสียงสนทนาเอานะครับอยู่กันในซอย
โอเคครับต่อมาก็มาดูกันเรื่องเสียงแบบเสียงจากหูฟังเนี่ยไว้ฟังเพลงอะไรเป็นยังไงบ้างนะ
ที่มีเสียงรถยนต์วิ่งไปวิ่งมาไกลๆนะครับเสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ที่ฟังกันอยู่ครับ
ที่ผมลองฟังมานะ บอกเลยว่าเป็นหูฟังที่แบบฟังเพลงได้ทุกแนวนะครับ ผมไปลองแบบหลายๆแนวมาเฮ้ยมันฟังได้หมดเลย มันโอเคจูนเสียงมาค่อนข้าง balance แล้วก็จริงๆเป็นหูฟังที่แบบติดออกแนวฟังสนุกนิดนึงถักเบสมาแบบค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่าด้วยความฟังสนุกของเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้จูนมาจัดจ้านจนเกินไปนะครับทำให้การฟังนานๆเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าล้าหูนะ อันนี้คือชอบมากเลยถือว่าเป็นหูฟังที่แบบเอ้ยจูนมาแบบประทับใจอยู่นะครับ ก็แนะนำเลยเป็นแบบเอ้ยแบบเออชอบชอบโดยเฉพาะคนที่แบบชอบแบบหูฟังที่แบบฟังสุดสนุกหน่อยตัวนี้แหละครับ แต่สมมุติว่าคุณไม่ถูกใจเสียงเขาเนี่ยอยากจะปรับแต่งทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ ในแอปเขาเนี่ยแหละครับ ปรับแต่งได้เขาก็มีตั้งแต่พื้นๆที่แบบปรับ สาม แบบนะครับ มีแบบ original ก็คือแบบเสียง balance balance กลางๆ ตามที่เขาตั้งมาดั้งเดิมนะครับ หรือว่าจะแบบตั้งเน้นเสียงแหลมเป็นหลัก มีตั้งเน้นเสียงเบสเป็นหลักก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่พอเขาก็มีตัว preset อี คิว มาให้นะครับ ตามแนวเพลงนะครับ ตั้งมาให้ สิบสอง แบบเลือกเอาได้เลย แต่สมมติมันยังไม่ถูกใจอีกนะครับ คือสามารถ customize ได้อีกนะ คือแบบเฮ้ยค่อนข้างละเอียดทีเดียวเชียวนะ เรื่องการปรับแต่งเสียง แต่ที่ผมลองใช้มาผมว่าผมชอบ Original เนี่ยแหละที่สุดแล้วสำหรับแบตเตอรี่นะครับ คือตัวสเปคเขาเขียนมาแบบค่อนข้างละเอียดเลยนะตัวนี้คือถ้าเราตัวใช้เชื่อมต่อตัว เอ เอ ซี นะครับผมแล้วก็ปิดตัวตัดเสียงรบกวน เปิดเสียงความดังประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตอยู่ได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเลย แต่ถ้าเปิดตัว เอ เอ็น ซี ก็จะอยู่ได้ประมาณ สี่จุดห้าถึงห้า ชั่วโมง แล้วถ้าเชื่อมตัว แอล แดค เนี่ยจะลดเหลือ สาม ชั่วโมงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนี่ครับ ในแอปเขาเขาจะมีปริมาณแบตเตอรี่เฉลี่ยที่เราใช้ได้บอกนะครับ อย่างเนี้ยของผมเนี่ยขึ้นเลยบอกว่าฟังได้ประมาณ ห้า ชั่วโมง แต่นี้ผมเปิดทั้ง แอล แดค ทั้งตัวตัดเสียงรบกวนเลยนะ ส่วนเคสนะครับก็จะชาร์จได้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะบอกว่าชาร์จได้อีก สาม ครั้งนี่ก็คูณกันไปดื้อๆเลยครับ ห้า สามสิบห้า ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับผม สรุปนะครับสำหรับตัวนี้ที่ลองใช้มาผมค่อนข้างประทับใจนะครับ คือมีหลาย ๆ เรื่องที่แบบทำมาดีมาก อย่างแรกสุดคือการดีไซน์นะครับ คือเขาดีไซน์ออกมาสวยงามมาก ๆ นะครับ ดีไซน์โลหะแม่เหล็กของเขาเนี่ย คือตัวนี้ สามพันห้าร้อย แต่ผมเชื่อว่าถ้าไม่บอกราคานะครับ แล้วมาให้หลาย ๆ คนทายเนี่ย มีทายราคากันหลักแบบเฉียดหมื่นแน่นอน แปด แปด เก้าพันเนี่ยต้องมีนะครับ ด้วยดีไซน์ด้วยหน้าตาของเขาผมบอกเลย อย่างที่สองนะครับคือเสียงผมว่าเขาจูนมาโอเคนะครับ จูนมาดีฟังสนุกแล้วก็ฟังได้หลากหลายแนวนะครับผม ใครชอบฟังเพลงยิ่งฟังแบบหลาย ๆ แนวด้วยผมว่าโอเคเลยตัวนี้ตัดเสียงรบกวนอาจจะไม่ใช่แบบแบบ top of the class ดีที่สุดใน สาม โลกนะครับ แต่ผมถือว่ามันดีระดับใช้งานจริงได้ไม่มีหงุดหงิดแน่นอนนะครับผม แล้วก็ฟีเจอร์เยอะมากๆ จะเห็นว่าในแอปเขานี่แบบ ผมเปิดมาผมยังตกใจเลยเอ้ยทำไมเขามีให้ตั้งค่าเยอะขนาดนี้แบบเฮ้ยมันเจ๋งมันเจ๋ง แนะนำครับ fiil CC Pro ทู ราคา สามสิบห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ บาทนะประมาณนี้ ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อไว้ที่คำอธิบายคลิปนะ อยากดูราคาอยากดูละเอียดเต็มๆ อะไรพวกนี้นะครับ กดดูได้นะ ซึ่งกดผ่านลิงก์ของเราจะดีมากครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ